สองต้นนี้ปลูกจากแขนงนะคะ แขนงของมะเขือเทศค่ะ เราสามารถเด็ดออกมาแล้วก็มาชำนะคะ ขยายต่อได้ พร้อมมีช่อดอกแล้ว เอ้ย ตีนจะกัด ดอกสองช่อแรกเด็ดทิ้งไปแล้วนะคะ อันนี้เป็นช่อที่3แล้วค่ะ เด็ดช่อดอกทิ้งไปก่อนเพราะว่าเพื่อให้ต้นเขาแข็งแรงนะคะ ให้ต้นเขาสมบูรณ์แข็งแรง เก็บธาตุอาหารได้เยอะ ในอนาคต เขาก็จะมีดอกมีผลให้เราได้เก็บเยอะๆนะคะ พวกแขนงเล็กๆก็เก็บออกนะคะ เก็บก่อนที่จะโตค่ะ เพราะว่าถ้ารอโตก็เสียดายไม่กล้าเด็ดอีก แล้วก็เดี๋ยวแผลใหญ่ด้วยค่ะ แขนงเล็กๆแบบเนี้ยค่ะ เนี่ย อันนี้คือเด็ดไปแล้ว อันนี้คือแขนงใหม่ เดี๋ยวพอโตอีกสักนิดนึงถ้า เด็ดได้ก็จะเด็ดแล้วค่ะ เลี้ยงต้นแค่1ลำต้นพอนะคะ พอเขายาวๆเขาก็จะเป็น2แฉก แบบนี้ เป็นรูปตัว Y ก็2ยอดแค่นี้พอแล้วค่ะ